วันนี้นะคะ เรื่องเครื่องตาของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากที่เรียงอยู่ตรงนี้เป้จะพยายามคัดมาแต่ตัวที่เป้คิดว่าใช้แล้วชอบจริงๆ favorite จริงๆ เอ๊ะ นี่ฉันคัดแล้วเหรอ ใช่ ฉันคัดมาแล้วเธอ ฉันพยายามคัดมาแบบสุดความสามารถแล้ว มันนัวมาก มันอารมณ์แบบแบบเหงื่อไหลใครย้อยยังไงอายแชโดว์ยังอยู่ คือแน่นมากจริง กลิ่นหอมมาก แล้วหน้านุ่มขึ้น คือแบบ เฮ้ย แกทำอะไรกับหน้าฉันน่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae ค่ะ คลิปนี้เราจะมารีวิว Favorite เครื่องตากัน แล้วก็ Remover ด้วยนิดหนึ่งว่า Favorite ปี สองพันยี่สิบสาม ของเป้เนี่ย มีอะไรบ้างเกี่ยวกับเครื่องตาของเรา ซึ่งจะบอกเลยว่าจุกจุกแน่ กดติดตามแล้วก็ไปดูเลยจ้า วันนี้นะคะ เรื่องเครื่องตาของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากที่เรียงอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป้จะพยายามคัดมาแต่ตัวที่เป้คิดว่าใช้แล้วชอบจริงๆ favorite จริงๆ แต่ว่าตอนคัดก็รู้สึกว่าเยอะแล้ว ตอนออกมา เอ๊ะ นี่เราคัดแล้วเหรอ ทำไมมันยังเยอะอยู่ เราก็จะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ เครื่องตาเนี่ยต้องเริ่มจาก eye shadow เลยละกัน เรียกว่าเป็น eye shadow ที่เป้ใช้ในชีวิตประจำวันที่ชอบมากๆนะคะ จะมีสองตัวนี้ ซึ่งจะสังเกตว่าโทนสีเป็นไปในทางเดียวกันมาก อันนี้นะคะเป็นของ อี ทู ดี ตัวนี้ก็เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันออกมานานมากแล้ว มันเป็นตัวดังของเขา pigment แน่นมาก คือไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบอายแชโดว์สายเกา แต่แบบนึกว่าสายฝอ เพราะว่าความ pigment อะแน่นสุดๆไปเลย แล้วโทนสีแต่ละโทนสีอะก็คือเรียกว่าเป็นสายเกาว่าแหละ ใช้แบบละมุนตุ้นใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ว่าถ้าจะคัดให้เข้มอะก็เข้มได้เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะคะอายแชโดว์ของ อี ทู ดี จะบอกว่าคล้ายกับอีกตัวหนึ่งที่เป้ชอบของเมลินดา เมลินดาเนี่ยออกใหม่นะทุกคน แต่ว่าตลับอะเป้ใช้จนแทบจะเละแล้ว เพราะว่าเป้หยิบมาใช้บ่อยมาก อันเนี้ยเป็นรุ่นใหม่ของเขาชื่อเมลินดา Your Candy Dream Palette คือที่จริงอะ palette เนี้ยมันจะมีทั้งเป็นสีพีชสีชมพู แล้วก็เป็นสีแบบ rainbow สีฟ้าสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสีที่เป้อะเป็น favorite จริงๆ ก็คือเป็นสีศูนย์หนึ่งนะคะ Cotton Peach ทุกสีในเนี้ยมันนัวมาก มันอารมณ์แบบเหมือนจะทาแล้วไม่ติดสี แต่จะบอกว่าหน้าเนี้ยทางหน้า ใช้ตัวนี้แต่งนะเธอ คือสีมันแน่นมาก ไม่คิดเลยว่าเมลินดาจะทำเม็ดสีออกมาได้แน่นขนาดนี้ อันนี้เป็นแบบอะไรที่แบบว่านำเสนอมากทุกคน เป็นทั้ง favorite ที่เป็น favorite ในดวงใจ และเป็นไอเทมที่เรียกว่าถูกและโคตรดีเลยสำหรับ palette ตาของเมลินดานี้นะคะ กับ อี ทู ดี ที่เป้แบบชอบมากแล้วใช้บ่อยจริงๆ สองตัวเนี้ย มาตัวต่อไปก็คือเป็น eye shadow ที่เป้จะชอบพกเวลาแบบไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานอะไรที่แบบกระเป๋าเราจะเล็กๆ พกเยอะไม่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Maybelline Pigment แน่นเหมือนกันเนื้อดีไม่ fall out เลย แล้วมันจะมารูปแบบเป็นแบบ Shadow Duo Palette แบบนี้นะคะ ที่จริงอะนางจะมีสี่สีเป้เคยทำคลิปแยกเอาไว้แล้ว ถ้าใครอยากไปดูนะคะ สามารถไปดูได้ แต่สีที่เป้ชอบที่สุดคือสองสีนี้จ้ะ มันจะเป็นมีความแบบน้ำตาล matte แท้สามารถเอามากรีดตาได้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีพู่กันที่แบบเป็นลักษณะปลายตัดอะกรีดตาเอาอยู่เลยสำหรับคนตามัน แต่ว่าตัว glitter ตัวเนี้ยมันจะเป็น glitter เล็กๆ แล้วมีความแบบส้มแบบนี้เลยทุกคน คือสีเป็น copper สีเป็นทองแดงแบบนี้แล้วมันสวยมาก เวลามันอยู่กับตาเรามันเล่นแสงเล่นเงาสุดๆ และด้วยความที่มันเป็นแบบ glitter เม็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย มันนวลมันเนียนไปหมดเลย ตัวเนี้ยดีมากแล้วติดทนมากไม่ fall out อย่างที่บอกไปนะราคาเหมือนจะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สาม ตัวนี้ก็เลยจะเป็น Eye Shadow Palette ที่หยิบใช้บ่อยมากๆเลยของเป้นะ และมีอีกตัวหนึ่งจะบอกว่าใช้บ่อยเหมือนกัน ช่วงนี้เป้อะมาแต่งหน้าแบบแฟนซีใช่ปะอย่างที่ว่ามันมีทั้งฮาโลวีนทั้งคริสต์มาส แล้ว Eye Shadow Palette เดิมอะที่เป้ใช้อะไม่ขอบอกชื่อ ก็คือใช้มาเยอะเหมือนกันสำหรับ palette แฟนซีนะคะ เพราะว่าเป้เป็นคนชอบแต่งหน้าแปลกๆ ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ไม่เหมือนตัวนี้ที่ราคาถูกมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำออกมาได้ดีมากเลย คือด้วยความที่สีอะเยอะจนน่าประทับจิตประทับใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงให้หมดนะคะสำหรับสีในนี้มันมีครอบคลุมเลยสำหรับคนที่อยากแต่งแฟนซี ซึ่งในเนี้ยเป้ได้หยิบมาใช้บ่อยมากๆเลยอะไม่ว่าจะแต่งลุคอะไรอะหยิบมาใช้บ่อยจริงๆ ก็ถ้าใครอยากซื้อนะคะ สามารถไปสั่งซื้อใน TikTok ได้ เป้อะไปสั่งซื้อจาก TikTok มา แต่ว่าความ favorite อะหมายถึงว่าชอบที่ว่ามีหลายสีแล้วหยิบใช้ได้ทุกช่วงเทศกาลสำหรับสายแฟนซีต้องมีนะ แต่สำหรับเนื้อของนางอะ fall out คือแบบหล่นเป็นเม็ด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 เลย ต้องแบบแต่งหน้าค่อนข้างแข็งแรงจริงๆนะคะ ถึงสามารถจะใช้ palette นี้ออกมาสวยได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นผงอะเอาจริงๆราคามันถูกมาก แต่ว่าเนื้อมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็เลยมีความใช้ยากนะสำหรับใครที่แบบเป็นมือใหม่หัดแต่งอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าสายแฟนซีอยากได้สีเยอะๆ ในราคาเบาๆ ก็ตัวเนี้ยเหมาะเลย แล้วก็เป็น favorite ของเป้ด้วย แต่ถ้าใครไปซื้อตามแล้วจะบอกว่าเฮ้ยพี่เป้เนื้อแม่งไม่ดีเลย แนะนำอะไรมา ก็คือฉันบอกในคลิปนี้แล้วนะ เธอฟังให้จบนะ เนื้อมันไม่ดี แต่ว่าสีมันอะครบองค์ และต่อมานะคะสำหรับ Eye Shadow Stick หรือว่า Eye Shadow แบบที่เป็นน้ำที่เป้ชอบใช้นะคะ จะมีแต่ของเมลินดาเหรอเนี่ย คือเป้ชอบรุ่นนี้มากของเมลินดา มันติดทนมากๆทุกคน ตอนนี้เขาก็ยังมีขายอยู่นะคะ ออกมาจะเป็นปีแล้วมั้ง ออกมานานมากแล้วนะ สีที่เป้ใช้เป็นประจำคือสี ศูนย์สี่ กับ ศูนย์ห้า ซึ่งฉันจะสวอชให้ดูไหม อันนี้สี ศูนย์ห้า และสี ศูนย์สี่ คือ Eye Shadow รุ่นนี้ของเมลินดานะ สามารถใช้เป็น brush on ไปได้ด้วยเลย อันนี้ ศูนย์สี่ นะทุกคนกับ ศูนย์ห้า สีมันจะประมาณนี้ สามารถใช้เป็น brush on ไปได้เลย ด้วยความที่มันทนมากๆ ถ้าใครที่แบบเออจะไปทะเลไปลงน้ำหรือว่าเล่นสงกรานต์อะไรที่แบบหน้าต้องโดนน้ำโดนเหงื่อเยอะๆอะแนะนำใช้ eye shadow ตัวเนี้ยลงก่อน แล้วถ้าอยากได้ความแน่นเข้าไปอีกอะก็ลงแบบฝุ่นทับเข้าไปอีก คือแน่นแบบสุดๆอะแน่นที่สุดในชีวิตแน่นแบบตาชมาก แล้วก็ตัวนี้นะทุกคนเป็น eye shadow stick ของเมลินดากันสีศูนย์สาม ตอนนี้เป้ชอบสีนี้มาก มันใช้บ่อย เอามาใช้วาด Dolly Eye ทุกคน อันเนี้ยเป้ลงคลิป how to ไปแล้วหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งไม่ได้ลงใน YouTube แต่ว่าลงใน TikTok กับ Reel เป้อะใช้ eye shadow stick ตัวเนี้ยทาเป็น Dolly Eye อะมันเนียนมาก วันนี้เป้ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน มีความแบบ Dolly Eye เนียนๆปะ I love แล้วพอแบบลงตัวนี้ลงไปใช่ปะสีศูนย์สามนะจำไว้ Eyeshadow Stick เมลินดาสีศูนย์สาม ติดแน่นมาก ลงตัวนี้ลงไปแล้วลงแบบฝุ่นทับอีก คือแบบอยู่แบบเหงื่อไหลใครย้อยยังไง Eyeshadow ยังอยู่ คือแน่นมากจริง ไม่ต้องใช้ Eye Primer อะไรเลยทั้งสิ้น และมีอีกตัวหนึ่งที่อยากนำเสนอก็คือของ La Glass นะคะ มันเป็นดินสอที่เอาไว้วาด Dolly Eye โดยเฉพาะ แท่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีสองหัวแบบนี้นะ คือด้านหนึ่งก็จะเป็นสีแบบนี้ ด้าน contour นะคะ ก็จะเป็นสีแบบดำๆกำลังดี คือไม่ใช่ดำที่แบบเขียนใต้ตาแล้วดำปิด ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือด้านไฮไลท์ของนางอะ่ะ ก็จะเป็นสีส้มแบบส้มแชมเปญทาแล้วแบบตาสว่างมาก ซึ่งเป้ก็เลยชอบใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะของ La Glass ถ้าสมมติว่าจะต้องพกไปที่ไหนไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเลือกที่จะหยิบตัวนี้ไปเพราะว่ามันใช้ง่ายนะ ต่อมามาที่ glitter กลิตใจกันบ้าง ตัวที่เป้ชอบเนี่ยจะเป็นของ อี ทู ดี นะคะ มันชื่อรุ่น อี ทู ดี Tear Eyeliner สี่คือสีเนี้ยมันจะเป็นสีแบบชมพูแชมเปญ ซึ่งฉันก็ต้องทำอะไร จะต้องกรีดให้ดูอีกแล้ว สิ่งที่เป้ชอบอะคือมันเป็นหัวแบบนี้ใช่ปะ แล้วเวลาเรากรีดอะมันก็จะเป็นแบบนี้เว้ย นี่ เนี่ย เวลาเรากรีดอะมันจะมีความเป็นแบบนี้ ซึ่งติดทนและด้วยความที่หัวพู่กันเส้นเล็กอะเวลาเราแต่งหน้าแบบที่ต้องการการวาดเขียนอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยคือเลิศปังมากของ อี ทู ดี นะ และอีกตัวหนึ่งที่ glitter กลิตใจตะโกนคือ Glitter Zone ของ Lily by Red อันนี้เป้ใช้สีหนึ่งสอง มันเป็น glitter ที่แบบ glitter ตะโกนอะเป็น glitter เม็ดใหญ่ที่ติดดีเวอร์เวอร์เม็ดมันใหญ่ มากๆอะทุกคนก็คือแต่งหน้าไอดอลหรือว่าแต่งหน้าอะไรที่เราต้องการความ glitter กริตใจตะโกนอะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะทุกคน Glitter Zone มันดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งมากแล้วก็ติดทนมากๆด้วยอะ glitter เราจบไปใช่ปะเริ่มเหนื่อยแล้วนะเรามาที่แปรงในการวาดเขียนตากันเป้ชอบตัวนี้นะคะของ Brow It by น้องฉัตรอีกแล้ว หัวแปรงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเราจุ่มอายแชโดว์หรือว่าจุ่มอายไลเนอร์แบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้ววาดใช้แปรงแบบเนี้ยมันง่ายมากจะยกตัวอย่างนะคะ เช่นตาฉันเป็นต้นเนี่ยการวาดเขียนสำหรับคนที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เป็นอะแล้วถ้าแบบเนี้ยเราแบบโป๊ะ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 แค่แบบจุดต่อๆกันอะมันก็คือออกมาเป็นเส้นกรีดตาให้เราแล้ว แปรงแบบนี้มันใช้ง่ายมากๆ มันดีต่อใจต้องมี และตัวนี้ก็คือเป็นแปรงหัวตัด favorite ของเป้เลย ต่อมาเครื่องตาที่เป็นการวาดแต่งสีจบแล้วใช่ปะเรามาดัดขนตากันค่ะ ที่ดัดขนตาที่เป้ชอบมากๆนะคะ มีอยู่ สอง อันคือ หนึ่ง เลย Maybelline เพราะอะไร เพราะว่าราคาถูกและมันดัดเข้าตาได้ดีมาก ดัดตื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 ดนิดเดียวงอนตืดตืดนิดเดียวงอน แต่จะงอนขนาดไหนก็ไม่สู้ตัวนี้ ซี บี จี ที่ดัดขนตาไฟฟ้า คือนางจะมีความร้อนให้เลือกเป็น สอง ความร้อน ความร้อนแบบ หกสิบ องศา ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น แปดสิบ องศาหรือ เก้าสิบ องศาเนี่ยแหละ จะเป็นสีน้ำเงิน แต่ที่ขึ้นสีแดงคือแบตหมด คือเรื่องของเรื่องนะ นางเนี่ยดัดดีมาก แล้วด้วยความที่นางมีความร้อนอะเวลาเราดัดมันเข้าเบ้าตาเราใช่ปะแล้วดัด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 มาเรื่อยๆใช่ปะขนตางอนเวอร์ คือขนตาคุณจะแข็งแรงขนาดไหนอะก็สู้ที่ดัดขนตาไฟฟ้าของ ซี บี จี ตัวเนี้ยไม่ได้ แล้วความร้อนอะถามว่าร้อนมากไหมพี่เป้ คือแบบร้อนเหมือนเอาไฟแช็กมาลนอันเนี้ยแล้วแบบดัดเลยไหม ไม่ มันอุ่นๆ มันแบบเหมือนเราสปาเบ้าตาอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยดีมากๆ แต่ข้อเสียก็อย่างที่เห็นแบตหมด คือแบบใช้แค่ครั้งสองครั้งแบตหมด ไม่รู้ว่าแบตมันรันตอนที่เราวางทิ้งเอาไว้หรือเปล่า แต่ว่าแบตหมดเร็ว แบตหมดง่าย แล้วก็ด้วยความที่ตัวเรือนมันอะเป็นพลาสติกแบบนี้ใช่ปะ มีความรู้สึกว่าวันใดวันหนึ่งมันต้องแตกแน่ๆ แต่ถามว่าเป็น favorite ชอบที่สุดในปีไหม ชอบที่สุดเพราะนางดัดจนงอนจนดัดจริตจนแบบจนลืมงอนลืมงอนไม่มีง้อยังไงก็ไม่หายงอนอะอะจริงๆ จะโดนฝนตกแดดออกอะไรไม่หายงอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีมาสคาร่าที่ล็อกขนตาดีด้วย เราก็จะมาที่มาสคาร่ากันเลย ซึ่งมาสคาร่าเนี่ยเป้ถูกใจแค่ของ Maybelline เองเหรอคือแบบของ Maybelline เยอะมากที่เป้รู้สึกว่าใช้แล้วดีใช้แล้วชอบ ราคามันคุ้มค่าแล้วคุณภาพมันดีมาก ตัวเนี้ยเป็นตัวที่มาก่อนการ เป็นตัวในตำนานที่แบบไม่เยิ้มปัดแล้วแบบขนตานิ่งเดะสนิททั้งวันนะคะเนี่ยหัวปัดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือปัดแล้วขนตาหนาเลยอะแบบดูเป็นคนมีขนตาขึ้นมาทันทีเลยอะแล้วไม่เยิ้มสำหรับคนตามัน แต่พอตัวเนี้ยออกมารุ่นน้องพีพีตัวเนี้ยโค ตรดีทุกคนคือตัวเนี้ยปัดแล้วหนาใช่ปะแต่ตัวเนี้ยทั้งยาวทั้งงอนแล้วติดแบบทั้งวันคือก็เลยชอบมากๆถามว่าสองตัวเนี้ยชอบตัวไหนมากกว่ากันตัวเนี้ยสำหรับวันที่ต้องการขนตาหนาๆแต่ตัวเนี้ยสำหรับวันที่ต้องการขนตายาวเรียงเป็นเส้นจากช่อเกาหลีต้องตัวนี้เพราะฉะนั้นเลือกไม่ได้แต่เลือกได้ก็คือเลือกได้ฉันเลือกตัวนี้ตัวนี้ favorite favorite สุดๆของปีนะคะแต่ตัวนี้ก็คือต้องมีอ่ะมันในตำนานอ่ะมันต้องมีแต่ทุกวันนี้ไม่ได้หยิบใช้แล้วหยิบใช้แต่ตัวนี้แล้ว waterproof ดีมากฉันเคยร้องไห้ผ่านอันนี้มาแล้วไม่ไหลไม่เยิ้มดีมากต่อมาที่กรีดตากันหน่อยปะละเฮ้ย favorite แกฉันบอกแล้วว่าฉันคัดแล้วฉันเหมือนแบบเอ๊ะนี่ฉันคัดแล้วเหรอใช่ฉันคัดมาแล้วเธอฉันพยายามคัดมาแบบสุดความสามารถแล้วกรีดตาที่สำหรับคนกรีดไม่เป็นก่อน favorite แห่งปีของเป้ที่ใครถามแล้วแบบจะต้องแบบเอาตัวไหนที่เป้หนูกรีดตาไม่เก่งเลยกรีดไม่เป็นจริงๆอ่ะตัวนี้จ้ะของ Maybelline มันเป็นแบบ eyeliner pencil นะคะเป้มีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเลยด้วยความที่มันเป็น pencil แบบเนี้ยมันใช้ง่ายมากเว้ยแกมันแค่ดึงตาอย่างเงี้ยแล้วก็บรึบเฮ้ยเสร็จแล้วแล้วด้วยความที่มันติดทนมากๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแกไม่เป็น favorite ได้ไงวะแกต้องเป็น favorite แล้วแต่ว่าความทนเนี่ยถ้าคนตามันแบบมันจัดจนเยิ้มจริงๆอ่ะในบางวันของเป้เนี่ยตัวเนี้ยอาจจะเอาไม่อยู่ถ้าไม่ลงอายแชโดว์ทับแต่ถ้าลงอายแชโดว์ทับอะโคตรทนแต่ถ้าวันที่แบบเออเราอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยสองตัวเนี้ยก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่คนละสีมันก็ไม่เยิ้มเว้ยคือมันทนก็สรุปเลยแล้วกันนะที่พูดก็คือถ้าใครอยากได้แบบทนทนก็ลงตัวนี้ก่อนเป็นดินสอเป็น gel liner อ๋อเป็น crayon pen มันเป็นแบบดินสออะเออภาษาอังกฤษก็คือตกนะภาษาอังกฤษคือ crayon pen กรีดไปก่อนเพราะกรีดง่ายเหลือเกินนำทางง่ายเหลือเกินแล้วลงอายแชโดว์แบบฝุ่นทับตรงที่บริเวณกรีดตาจะติดแน่นทนนานมากๆกรีดให้ดูก็ได้แต่ข้อเสียคือมันกรีดแบบเล็กไม่ได้อะมันกรีดได้แต่เส้นใหญ่ๆอะนี่นะแล้วรุ่นเนี้ยมันชื่อ Tattoo นะมันเป็นลาย Tattoo ของ Maybelline คืออีลาย Tattoo เนี่ยมันจะมีหลายผลิตภัณฑ์มากไม่ว่าจะเป็นแบบที่กรีดตาที่เขียนคิ้วรุ่น Tattoo อย่างอันเนี้ยเป้ก็ชอบมันทำมาเพื่อคนตามันเว้ยเธอคือมันติดทนมากโดยเฉพาะอันนี้ที่เป็นอายไลเนอร์รุ่น Tattoo ของนางตัวเนี้ยแม้แต่ makeup remover อะยังล้างออกยากคือเรียกว่าล้างจนเจ็บตาเลยอะสุดๆนี่มันจะเป็นเส้นอย่างนี้มันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะทุกคนเส้นที่สามนะหนึ่ง สอง สามติดทนไม่เกรงใจใครเรียกว่าไม่ต้องล้างหน้าแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ได้เลยไอตัวนี้ติดทนเวอร์ก็เลยกลายเป็นแบบ favorite แห่งปีและด้วยความที่แบบเส้นดำสนิทไม่มีแบบผิดเพี้ยนเลยก็เลยชอบมากๆนะคะสำหรับอายไลเนอร์ของ Maybelline ตัวนี้และถัดมานะคะจะเป็นอายไลเนอร์อีกสองตัวของ Lily by Red นะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลคือเส้นเล็กมาก กรีดแบบเล็กๆได้เลยอะแล้วก็ด้วยความเป็นสีน้ำตาลอะอันนี้นะคะ เส้นที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เส้นที่สี่อะกรีดแล้วเนียนมาก คือมันกรีดง่ายมากด้วยความที่น้ำมันเยอะด้วยหรือเปล่า แต่มันไม่เยิ้มนะ แล้วมันติดทน แล้วมันแบบกรีดเส้นเล็กได้ คือไม่ว่าคุณอยากจะกรีดแบบเป็นลวดลายซอกซอนอะไรขนาดไหน Lily by Red ทำให้ได้ค่ะ แล้วด้วยความเป็นสีน้ำตาลอะแป้ชอบมาแต่งหน้าเวลาวันที่แบบเราต้องการลุคแบบไม่เข้มมาก ลุคแบบสบายๆเบาๆ ซึ่งก็น้อยวันเหมือนกัน หรือแม้แต่เอามาจุดกะก็คือใช้ตัวเนี้ยดีมากๆเป็น favorite เลย และอายไลเนอร์ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวนี้เป็นของ Run Cosmetic co กับแม่ป้อมวินิตนะคะ มันจะมีสองข้าง ข้างสำหรับ for eye ก็คือกรีดตา กับข้างสำหรับ for eyebrow ก็คือกรีดคิ้ว ตัวเนี้ยคือซื้อมาสำหรับลองแต่งแบบวันที่อยากเป๊ะอะเธอ คือแม่เขาเอาไว้กรีดแบบว่าแต่งหน้าเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างงี้ใช่ปะตัวสีดำมิดตัวเนี้ยอะให้ดูใกล้ๆ ตัวสีดำมิดตัวเนี้ยเอาไว้กรีดตา แต่ตัวเนี้ยเอาไว้กรีดคิ้วเห็นปะความแบบละมุนของเส้นอะสีมันจะไม่ชัด สีมันจะเป็นแบบว่าไม่ทึบอะสำหรับตัวกรีดคิ้วตัวเนี้ยนะ ก็เลยแบบเออแนะนำเลยใครที่แบบอยากหาที่กรีดคิ้ว และกรีดตาได้ในตัวก็คือ Run Cosmetic ตัวนี้นะคะ ที่โคกับแม่ป้อม มันเส้นเล็กแล้วมันบังคับง่ายมาก คือพอได้ดินสอเขียนคิ้วตัวนี้มา รู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันไปเรียนแต่งหน้าแต่งหน้าเจ้าสาวดีปะแล้วเดี๋ยวฉันแบบทำงานเลย รับแต่งหน้าเจ้าสาวเลยในบัดดลคือแบบดีมากตัวเนี้ยชอบมาก เนรมิตได้ดั่งมือเขียน <laughs> เลิศอันนี้นะคะก็เลยจะเป็นอายไลเนอร์ที่เป็น favorite ของเป้ มี ห้า ตัวเบาๆ อันนี้คัดแล้วนะ ต่อมานะคะ ดินสอเขียนคิ้วตอนนี้ที่เป้ชอบนะคะ เป็นของเมลินดาสี ศูนย์แปด Natural Brow คือมันจะเป็นแบบสองหัวแบบนี้ก็คือมีหัวปัดคิ้วหัวหนึ่งกับตัวเนี้ยที่เอาไว้กรีดอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีของน้องคนนี้นี่เองสี ศูนย์แปด นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นสีน้ำตาลที่แบบกำลังพอดีเข้ากับเส้นผมของเราเลยหมายถึงว่าเป้เป็นคนชอบเขียนสีคิ้วอะให้อ่อนกว่าสีผมจริงนะคะเป้ก็เลยแบบชอบมากแล้วก็ตอนนี้เป้กำลังใช้ดินสอแท่งเนี้ยเขียนคิ้วอยู่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีนี้แหละ ต่อมานะคะมาสคาร่าคิ้วที่เป้ชอบมันจะแบ่งเป็นสองอย่าง คือเป็นเจลปัดคิ้วดุ้งเซตไว้เลย ก็จะเป็นของ โฟร์ ยู ทู ซึ่งตัวนี้มันดีมากเว้ยเธอ คือฉันอะซื้อตามแม่ดิว แล้วยังไง แล้วมันปัดปุ๊บคิ้วก็คือตั้งคิ้วดุ้งไม่มีตกทั้งวันเลย ตอนใช้อ่ะก็คือใช้ไม่ยากด้วย ก็เลยแบบอ่ะอันแรกรู้สึกจุ่มขึ้นมาไม่ค่อยได้แล้ว ก็เลยซื้ออันที่สองมาเลยนะคะ เป็นอะไรที่ใช้ตลอดอยู่แล้วนะของ โฟร์ ยู ทู แล้วก็มีที่ปัดเปลี่ยนสีคิ้วนะคะ มาสคาร่าเปลี่ยนสีคิ้วสองตัว ตัวนี้นะคะขอนแคนเมค มันจะให้สีแบบน้ำตาลคล้ายๆอย่างนี้เลย แต่ว่าอ่อนกว่านี้นิดหน่อย ปัดแล้วก็จะทำให้แบบคิ้วสีอ่อนลง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป้ชอบมากนะคะ เป็นของเคสสี บี อาร์ สอง จำไว้นะทุกคนสีนี้เป็นสีที่เป้ปัดอยู่ตอนนี้แล้วคิ้วอะก็คือจะอ่อนลงประมาณนี้เลยมันทำให้หน้าเราดูละมุนมากเป้ก็เลยชอบตัวนี้มากเลยทั้งสองตัวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวโชว์ Can Make นิดนึง Can Make ก็จะเป็นอันนี้เนาะสีอย่างนี้เลยสีคล้ายๆอย่างนี้เลย Can Make เนี่ยจะใช้สำหรับวันที่เป้ต้องการคิ้วดูเข้มๆหน่อยแต่ไม่ดำก็เลยจะใช้ของ Can Make ส่วนตัวเนี้ย Kate บี อาร์ สอง ก็จะปัดในวันที่แบบเราต้องการให้มันละมุนตุ้นเลยในแบบลุคที่เราต้องการคิ้วอ่อนนะคะชอบมากสองตัวนี้คือซื้อซ้ำอยู่นั่นแหละใช้แล้วใช้อีกและอีกตัวหนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะคะ favorite ของปีนี้ก็คือ Brows Eyebrow Wax ของ Cosluxe มันมีสองหัวทุกคนคือหัวหนึ่งอะเอาไว้เปิดหวีคิ้วส่วนอีกหัวหนึ่งอะก็คือมันจะเป็นมาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลแบบนี้แล้วมันก็จะมีแบบเส้นขนคิ้วในนี้ด้วยคือปัดแล้วเนี่ยมีความทำให้แบบเส้นขนอะเรียงตัวดีแล้วก็มีความยาวขึ้นมีความคิ้วดุ้งแล้วดุ้งอีกวันที่เป้ต้องการแต่งหน้าใสฝอเป้จะเลือกตัวนี้มาใช้เลยนอกนั้นที่เราไม่ได้ต้องการแต่งหน้าใสฝอก็จะใช้ตัวอื่นอย่างที่ว่าอย่างที่พูดไปนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าถึงกับเป็น favorite เลยไหมก็เป็น favorite แหละแต่เวลาใช้อ่ะจะยากนิดนึงตรงที่นางอ่ะใส่เส้นไฟเบอร์มาเพิ่มความยาวขนคิ้วเราด้วยใช่ปะเวลาจะใช้อ่ะต้องใช้ทิชชู่ซับนางออกก่อนสักนิดนึงไม่งั้นอ่ะถ้าสมมติเปิดออกมาแล้วจุ่มไปเลยแล้วปาดไปเลยอ่ะเละด้วยความที่ไฟเบอร์มันเยอะน้ำมันเยอะมันก็เลยเละนะคะแต่ว่าเป็น favorite นะตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็มาที่ขนตาปลอมกันบ้างจ้ะจะไม่พูดก็ไม่ได้ก็ใช้อยู่ปะตัวเนี้ยของ Versado เป็นขนตาแม่เหล็กนะคะเบอร์สิบเอ็ดเป้อะใช้มาประมาณแบบยี่สิบเกือบจะสามสิบครั้งแล้วคือใช้บ่อยมากใช้จนมันเยินอะถ้าส่องให้ดูใกล้ๆคือเยินมากแล้วเบอร์เนี้ยมีความแบบตุ๊กตาตุ๊กใจมีความจับช่อเกาหลีเวอร์และด้วยความที่เป้ชอบมากเลยขนตาแม่เหล็กอะมันติดกันดีใช่ปะมันไม่ต้องใช้กาวเพราะว่าเป้เป็นคนที่แบบถ้าใช้กาวติดขนตาปลอมเมื่อไหร่อะเวลาดึงอะโอ้โหขนตาฉันไม่แข็งแรงเลยมันหลุดออกมาด้วยเลยจ้ะก็เลยแบบชอบมากๆนะคะสำหรับ Versado เบอร์นี้แต่ว่ามี plan จะซื้อเบอร์อื่นต่อด้วยเดี๋ยวรอเขามีโปรโมชั่นก่อนแล้วค่อยกดเพราะว่าคู่หนึ่งอะมันแพงนะเธอคู่เป็นพันแบบ oh my god เข้าใจไม่ค่อยไหวนะคะก็เลยเดี๋ยวรอโปรโมชั่นก่อนแล้วก็ขนตาที่เป้ชอบอีกสองอันก็กดมาจาก TikTok ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรอ่ะนางสวยมากส่วนใหญ่ตอนนี้เป้จะชอบขนตาที่แบบมีความตุ๊กตา dolly eye dolly ใจมีความแบบเบาๆเกาหลีจับช่อให้แล้วมันสวยมากมันใช้ออกมาแล้วแบบมันถ่ายรูปแล้วสวยเวอร์ใช้ในชีวิตประจำวันคนก็จะแบบแกใช้ขนตาอะไรอ่ะเนี่ยจะต้องถามอย่างเงี้ยตลอดเลยก็เลยชอบทรงแบบนี้มากนะคะและกาวขนตาปลอมที่ฉันรู้สึกว่าใช้แล้วดึงขนตาฉันออกมาได้มากที่สุดก็คือเป็นของ Cosluxe นะคะซึ่งจะบอกว่าเป้ไม่ได้ใช้มานานแล้วตั้งแต่มีขนตาแม่เหล็กแต่ถามว่าถ้ากาวขนตาที่ได้ลองมาทั้งหมดเนี่ยถ้าปีนี้อยากจะให้อะไรเป็น favorite นะคะก็ต้องเป็นของ Cosluxe เนี่ยแหละเพราะว่ามันติดดีติดทนเหลือเกินติดทนจนแบบไม่ติดไปถึงอีกสองวันเลยอะคือทนมากาก ก็เลยแบบอ่ะตัวนี้ต้องเป็น favorite แล้วแหละ แต่ว่าฉันก็ไม่ใช้แล้ว เพราะว่าไปติดขนตาพร้อมแม่เหล็กแทน และอันนี้คือเครื่องตาเรานะคะจะสุดท้ายแล้วขอเพิ่ม remover เข้าไปด้วยนิดนึง เพราะว่าการแต่งตาเนี่ย บางทีเราใช้ cleansing ธรรมดาไม่สามารถล้างออกได้นะคะ ก็เลยจะเอา remover เนี่ยใส่มาในคลิปนี้ด้วยท้ายคลิปขอพื้นที่เล็กน้อย ตัวที่เป้ชอบ Eye and Lip Remover มากที่สุดนะคะ ก็คือเป็นของ Maybelline ตัวนี้ คือนางมีความแบบแยกชั้นเป็นน้ำกับไขมันใช่ปะเวลาใช้ก็ต้องเขย่าใช้กับสำลีเอาไว้แบบเช็ดตาเช็ดปากที่เอาออกยากจริงๆ ตัวเนี้ยเอาออกได้ง่ายมากโดยที่เราไม่ต้องถูเยอะ แต่สำหรับอีกตัวหนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะคะ เป็นของจุ๊บตัวนี้นางอ่ะจะมีหลายสูตร นางจะมีสูตรสีม่วงกับสูตรสีชมพูด้วย แต่สูตรที่เป้ชอบมากที่สุดอ่ะก็จะเป็นสูตรสีฟ้าเนี่ยแหละ มันเป็นสูตรสำหรับคนที่แบบผิวแห้ง เพราะว่านอกจากจะเช็ดไปแล้วอ่ะยังให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย ตัวเนี้ยช่วยแบบลดผิวอุดตัน ช่วยรักษาสิว แล้วก็ป้องกันการแบบอักเสบของผิวได้ด้วย ก็พวกนี้ไม่มีแบบคือเขาบอกว่าเป็นสูตรอ่อนโยนปราศจากสิบสารที่ก่อการระคายเคืองก็คือเนี่ยตามหลังขวดนี่นะคะ เพื่อนๆไปหาอ่านได้นะคะ ในเว็บก็ได้หรือว่าจะไปดูของจริงก็ได้อ๋อเบลยูก็น่าจะมีขายนะ แล้วก็ตัวนี้มี ceramide ด้วยคือทาไปแล้วอะเรียกว่าช่วยทุกอย่างช่วยลดสิวเพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่มความแข็งแรงของผิวหน้านะคะ ก็เลยแบบเอ้ยชอบมากแล้วด้วยความที่น้ำอะมันเป็น water จริงๆ มันไม่มันอะไรอย่างเงี้ยก็เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางที่แบบไม่ได้ติดหนึบได้ออกได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น favorite ของเป้นอกจากตัวนี้ก็มีแต่สีฟ้านะแล้ววันนี้ฉันก็จัด background สีฟ้าด้วย แต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการให้สำลีโดนหน้าเลย เดี๋ยวจะกลายเป็นริ้วรอยนะคะ ตัวนี้จ้ะสำหรับคนงบน้อย Biore Makeup Remover Cleansing Milk รุ่นที่เต้ยจรินพรเป็นพรีเซนเตอร์เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วได้ ตัวนี้มันดีมากทุกคนมันเป็น cleansing milk ที่แบบว่าเหมือนเป็นน้ำนมพอบีบออกมามันเป็นน้ำนมใช่ปะแล้วก็ถูบนหน้าที่แห้งๆของเราแบบนี้เลย แล้วก็ล้างออกแค่นั้นเลย หน้าไม่เอียด แต่ว่าก็ไม่ได้แบบทำให้หน้านุ่มชุ่มชื้นอะไรขนาดนั้น แต่หน้าไม่เอียด ถ้าเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งที่อยากจะขยับงบขึ้นมาหน่อยสำหรับคนงบน้อยก็ favorite ของเป้เป็นตัวนี้เนาะสรุป แต่สำหรับคนที่มีงบหน่อย favorite ของเป้จะเป็นตัวนี้ค่ะของชูเอมูระ ขวดมันจะแปลกๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเขาอะ X กับโจโจ้ Blizzard Adventure หรือว่าโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนั่นเอง ซึ่งฉันไม่รู้จักตัวละครตัวนี้เลย แต่ว่าแฟนฉันดูและแฟนฉันชอบมาก ฉันก็เลยรู้สึกว่าอ้าวฉันต้องชอบด้วยเหรอวะแก แต่นอกจากนั้นเนี่ย ตัวนี้มันเป็น oil ทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วมันเป็น oil ที่แบบมันไม่ใช่ oil ธรรมดาเธอ มันแบบมันทาไปแล้วในหน้าที่แห้งๆของเราใช่ปะแล้วพอเราล้างออกปุ๊บอะเครื่องสำอางนอกจากจะออกหมดนะทุกคนกลิ่นหอมมาาก แล้วหน้านุ่มขึ้น คือแบบ เฮ้ย แกทำอะไรกับหน้าฉันน่ะ ตัวเนี้ยมันดีมากจริงๆ แต่ว่าเอาจริงนะสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าหนาๆ ใช้ตัวเนี้ยล้างได้ ยกเว้นอันนี้ค่ะ Tattoo ตัวนี้ต้องใช้ Maybelline ตัวนี้ล้างเท่านั้น ตัวนี้ก็ล้างไม่ออก ตัวนี้ต้องใช้แบบเล็บขูดอะถึงออก ไอเนี้ยมันทนแบบทนมากเวอร์ ก็เลยรู้สึกว่าถามว่าตัวไหนเป็นตัวที่เกินเรื่อง <laughs> ก็คือตัวนี้ ตัวนี้สร้างเรื่องทำให้ฉันต้องหา cleansing ไปเรื่อย ตัวไหนที่จะเอานางอยู่ ก็คือยี่ห้อเดียวกันกับนางนั่นเอง ถึงเอานางอยู่ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยตัวอื่นก็แต่งหนาขนาดไหนเนี่ย แม้ว่าเป้จะใช้สี paint หน้าในวันนั้นด้วยนะ ตัวเนี้ยของชูเอมุระก็เอาอยู่นะคะทุกคน อย่าคิดว่านางทำความสะอาดไม่สะอาด คือสะอาด แต่ว่าตัวตัวเนี้ยอายไลเนอร์ตัวเนี้ยมันเกินเรื่องไปเอง รู้สึกว่าเราพูดมาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะฟังทันกันไหม ถ้าฟังไม่ทันสามารถย้อนคลิปกลับไป cap ได้นะ ว่าเฮ้ยจะเอาตัวเนี้ยจะเอาตัวเนี้ยไปซื้อตามซิแล้วใช้แล้วเป็นยังไง หรือว่าถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยหนูคิดว่าตัวเนี้ยมันเด็ดกว่านะพี่เป้พี่เป้ไปลองดิอะลองพิมพ์มาเผื่อฉันยังไม่เคยลองใช้ แล้วเดี๋ยวเรามา compare กันปีหน้าเอากูต้องไปปีหน้าเลยเหรออ๋อใช่คลิปนี้คือคลิป favorite แห่งปี เรามา compare กันปีหน้าว่ามันจะยังเป็น favorite อันเดิมหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยสำหรับวันนี้เป้ไปก่อนละกันนะคะบ๊ายบาย